แคปชั่นครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับเป็นใครจากกมไหนครับ
ชื่อเฉินครับ จากกอแปดครับ
จะมีแคปชั่นดีๆมาชวนไปเอามื้อว่า
จากที่ไปเอามื้อมาหลายที่ทำให้เรียนรู้ได้ว่าผู้หญิงก็เหมือนต้นไม้
ทำไมครับ
ผู้ชายก็เหมือนคนสวน
แล้วไงต่อครับ
ต้นไม้ช่างเย้ายวน
แล้ว
คนสวนที่ต้องฟันฟันฟัน
อยากเอามือสามัคคีเดี๋ยวอีลิลี่พาไปเองเอ้า
สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับ อะไรมีอะไรครับ
ไม่สบายใจหรือเปล่า มีอะไรบอกพี่ได้นะน้อง
เปิดใจมันเจ็บปวดเปิดขวดดีกว่าว่ะ
โอ้โห พี่ไม่ชอบคนตรงหน้าตาแต่พี่คนชอบคนตรงหน้าพี่เลยจ้า
เมียมาแล้วกูจะแตะเพื่อนโชว์เมียแม่งเลยกลัวเลย
ไอ้จอนนี่วันวันมึงเด็กแต่แล้ว
เฮ้ย มีอะไร
เออนี่ท่วมหัวกูเครียด
มีอะไร
เราจะได้เจอกันเห็นดีกันแน่บิลลี่ฉันจะคอย
ดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไป
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของการทำหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญานะคะเคยได้ยินกันไหมคะ
โอ้มาเรียกเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นการลาบแหย่กับต้มอึ่งนะคะมื้อนี้เฮาบ่มีอึ่งบ่ไปหาอึ่งบ่ได้เฮาก็เลยสิต้มแหย่สู่กินซะเด้เออ เอามาลาบมาลาบเนี่ย
ที่หนึ่งเขาเอิ่นว่าพ่อคนสองนั่นนอเขาเอิ่นว่าแม่ ลูกชายนอนเทิงตะแค ลูกชายนอนเทิงตะแค ลูกสาวนั่นแม่นอนห่มผ้าห่มลูกสาวนั่นแม่
งามแห่งกรุงสุโขทัยพัทลุงและยโสธร ขออนุญาตนำดอกไม้ไปมอบให้กับ นางงามทั้งสามท่านนะครับขออนุญาตครับ
ท่านขุนบรรลือ
ดูน้องโฟกัสเลยนะ